เงียบเลย
เปิดคลิปไปลูก
คือเมื่อกี้ไม่รู้ว่าพูดอะไร
ทำไมถึงไปเอามา
แหม เสียงหนูนางเต็มคลิปเลยนะเดียวๆด้วย นานๆจะได้เสียงแบบนี้สักที นะฮะก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็มาอยู่ในกิจกรรมเหมือนเดิมนะฮะ ไปคุณช้างไปตบเด็กกันไปเร็ว ไม่มาล่ะ เอ้ยไม่หล่อไม่หล่อ <laughs> ไปเร็วไปเร็วอย่าวินวอล์กดิช้างโกงอ่ะ
ควร คุณหลอก
<laughs> ตรงไหนวะ <laughs> เปิดเสียงก่อน โอ้ล้มชิบหายแล้ว ไม่โซเฟียโซเฟียโอ้โห
ส่งเปียว
โซเฟียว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  โซเฟียว เอ้าไม่เกินไม่เมื่อกี้กูไม่ได้ร้านล่ะ กา ไม่เป็นไรอ่ะ อ้าว ไอปอน
ไปมาว่า
ไอปอนเอ้าไอช้างช้างเล่นหมาแล้ว ช้างเล่นหมาช้างเล่นหมา เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้ย
นะฮะ หนูพิงหนูพิงขอเสียงหน่อยลูก เป็นไรลูก
นี่มันไม่มีเสียงแล้วนะ
ครับ โอเคป่ะ
ช้าง ช้างต้องการซับต่ายสักหน่อยไหม
ไปจับมาให้ลูกเลยดีมากลูกไปตัดเขียวแล้วเนี่ยไปรถโค้ง
<laughs> นะฮะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเข้ากิลนะตอนนี้ทางกิลก็เปิดรับคนเข้ากิลแล้วนะฮะแต่ว่าขอ อนุญาตอัปเรตเวลการเข้ากิลนะฮะ นะ
อัปเลด
ก
อัปเดต
็
อัปเกรด
อัปเดตอัปเดตครับอัปเดต
อัปเกรด
เอาเฮ้ยเขาเรียกอัปเรตเอา rate เอา rate ดีกว่า
อัปเกรด
อัปเดตครับ
เอาเกรดก็ได้อะกูไม่เถียง
เอาจริงๆเลยนะ
อัพลัก
เอ้ยเมาแต่ปอนมันเข้าใจพี่เมา rate เวลเนาะ
โอ้ย
ไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียง
เกลียด
โอ้ย
เมื่อก่อนเคยรักนะเดี๋ยวนี้เกลียด
ไอ้หำ
เอ้ยผู้หญิงเข้ากิวอย่านอกใจหนูนะ
มาก
เริ่มแย่แล้วล่ะ
มาจ้ะจะไปไหนลูก
เนี่ยฮะก็สำหรับการอัพที่ว่าก็หมายถึงว่าสำหรับผู้ใดที่
ทำไมต้องไล่หนูคนเดียว
จะเข้ากิลด์นี้เนี่ยที่เป็นเพศชายเนี่ยจะรับเวล90บวกขึ้นไปเนี่ยมีเซตด้วยนิดนึงก็ดีเนี่ยอย่ามาแบบว่าตัวปงตัวเปล่าอย่างนั้นไม่เอานะตัวเปล่าไม่เอานะฮะ
มีเกียร์ มาแต่ตัว หวังของอะไรประมาณนี้ไม่ชอบ
เนี่ยฮะส่วน เพศอื่นผู้หญิงสายเหลืองกระเทยตุ๊ดเกย์85ฮะต่ำกว่า85ก็รับเอ้ยต่ำกว่า80ก็รับฮะ80 80ไม่ใช่ 85
เอามาระบายความเงี่ยนของต้นนะฮะ
เฮ้ยมันเกี่ยวไหมเนี่ยไอ้ห่ำไม่ช้าง
เกี่ยวมากพี่
เดี๋ยว
นะฮะก็อย่างที่ว่าไปนะฮะ
ไม่อย่างที่ว่าเป็นอย่างที่มันเป็นอย่างที่พูด
แล้วก็ ถ้าใครจะเข้ากิลนะกรุณาเอารูปถ่ายของตัวละครส่งมาทางข้อความเพจด้วยนะฮะเพราะว่าจะเช็คประวัติก่อนนะถ้ามีเครดิตก็เอาเครดิตแปะมาด้วยก็ได้นะฮะ
มันคือความ หรือไม่ก็ติดต่อมาทางเฟซกูก็ได้บางงาน
แต่
นะเดี๋ยวผมจะให้คุณเฟซคุณช้างไว้ด้วยนะฮะ โอ้ยหำ
นางถ้าพูดเสียงหวานๆออกคลิปที่ให้เนี่ย
เฟียจ๋า เฟียจ๋าจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวรอลาดเฟียดีกว่าลาดเฟีย
ด่า
โอ้ยเดี๋ยวดิอย่ามาสะกิดไม่เอาหนูกลัว
อย่ามาสะกิด
ไอ้สัส มึงเล่นเงี้ยมึงสงสารหมาอย่างกูมั่งดิสัสดูดิมึงโดนกูไล่ดิไอ้สัส
นั่นไงล่ะ
ชิบหาย
11/3ด่านอะไร
อะไรเอ้ยไม่โดนว่ะ
อย่ามาใกล้นะกูเคาะนะกูเคาะนะใครเข้าใกล้กูกูเคาะนะ
ไอคอส ช้างเดี๋ยวเราช่วยเพื่อน700เอาเลยเฮ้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 ย
เหี้ยหน้าตัวแก
ช้างช้างช้างตายช้างตายช้างตาย เย้คุณช้างโคตรสดครับผม
แทนที่มึงจะช่วยกูมึงมาแช่งกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย400ไอช้างโอ้โหช้างไม่หันมาคอสวะ
หาย ตัด โคตรควย
ขอบคุณเลยอะ
ช้างโอ้ไม่โดน
มึงเอาเพียก่อนดีไหม
เดี๋ยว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 
มึงเอาเพียมึงเอาโซเฟียวก่อนดีไหมมึงเห็นไหมนะโซเฟียว
ไม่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 โอ้โห ไปกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้ว
โอเวอร์ก่อนไป
เขาทองมาแต่ไกลเลย
เป็น เดี๋ยวโอเวอร์ไปทำความกันอุ้ยชัด
โอ้ย
มานาไม่มีดิเอ้ยเอพีไม่มีดิเอพีไม่มีดิเอพีไม่มีดิ
นาง นะโอ้ยเอื้อหนึ่งศพ
โอ้ยโอ้ยหลบได้โอ้โหยาวเฟี้ยว
ไม่ตาย
โอ้ย
ไม่ตายไม่ตาย กูไปแล้ว
เสียงหัวเราะ
กูเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 ไม่โดน ไปแล้วไปแล้ว
กูขอสั่งให้มึงฆ่ามึงกูขอสั่งให้มึงฆ่านางแทนกู
โอ้ยสุ่มเลือดเฟล
นางเป็นไรลูกใจเย็นนะลูก
ฆ่านางดีกว่าฆ่านางดีกว่านางอยู่ไหนจ๊ะ
เปล่า ทำไมต้องฆ่าหนูอีกแล้ว
ฆ่านางแล้วก็จับ ฆ่านางแล้วจับข่มขืนไอ้ไม่ใช่
นะ นะ เดี๋ยวหานางไม่เจอว่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวติดข้อหาพรากผู้เยาว์
โอ้ย นี่ดวงเหรอเนี่ย
ทำไมต้องมาหนูอีกแล้วอ่ะ
โซเฟียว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 
นางหน้าหมันไส้ตุงเบยไหนนางอยู่ไหน
ไม่บอก
มึงก็สะท้อนใส่กูจังเลยสัตว์
หมาเยอะชิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าไม่เอาไม่ไม่
โอ้ยโปวันทำไมนายตายเร็วอย่างนี้ไม่น่าเลยขอเลย
ไม่ไม่ไม่
หนูจะไม่กรีด
หนูจะไม่กรีดด้วยนะ
จีเธอลูก จีเธอลูก
เอ้ย
เจียทุกอย่างลูกจีเธอ
เอ้ย
ไม่กรีดหรอก
เพื่อความสบายใจของหูลูกหัวหูลูกกิว
จังหวะนี้ครับผมยังเหนียวอยู่ครับผม ไม่โดนครับ คุณพลาดนะครับคุณไม่ได้เข้ารอบครับ
ขอเชิญเสร็จคนต่อไป
เอิม
คุณพลาด อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาจากไหนเนี่ยนางไม่เอาไม่รังแกพี่เดี๋ยวนาง
จ๋า
นะเฮ้ยนางโคตรรังแกนางแอบหลอย
นางจะเอาเหรอนาง
จัดการดิจัดการดิเอาดิ
เปล่าไม่เอา
สักทีดิ สักทีดิสักทีดิ สักทีดิ สักทีดิ
เขาเรียกว่าโหดเลยใช้กระจกเป็นเลยเขาเรียกว่างี้ เขาเรียกว่าใช้กระจกเป็น
อุ้ยหันหน้าจอไม่ได้
สวัสดี
ไปแฮมแลนด์
สวรรค์
รู้สึกว่าทีมหัวคิวจะชนะอีกแล้วนะ
ทีมหัวกิวมีหมาเบะหนึ่งตัว
คือ
ทีมหัว
คนอื่นก็มีให้ค่าเยอะแยะ
นางเจ็บตัวแจกแต้มไปจากจุด
เดี๋ยว ปอนจ๋าปอนจ๋า หลับเลย
กูถามหน่อยพวกมึงไม่รักกูขนาดนั้นพวกมึงไม่ต้องรักกูขนาดนั้นก็ได้ไม่ว่ากัน
ปอน โอ้
พี่รักทุกคนจ้ะ
โอ้ยลดเลือดลด800
เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพี่รักทุกคน
เดี๋ยว
ไม่แล้ว
ต้นยังถ่ายทอดสดอยู่ไหมเนี่ย
จ้าว่าไงจ้าว่าไงจ้าหนูพิง
สวัสดีลูก
พี่ต้นยังถ่ายทอดสดไหมจ้า
ถ่ายทอดอยู่จ้า
ลองเช็คคิวไม่ทันชนะ
โอเค ฮะก็จบไปแล้วนะฮะ
เย้
แล้วก็เป็นการชนะของหัวกิว
เฮ้ยเอาทีมที่2ได้รางวัลเว้ย
อ้าว
หัวกิวไม่ได้รางวัล
เอางี้หัวคิวจะลดข้อบกพร่องให้นิดนึงแล้วกัน
หัวกิวไม่ได้รางวัล
จะลดความโหดให้นิดนึงแล้วกัน